สวัสดีครับ มิตรสหายฟาร์ม กล้าไม้ส่วนป่า พืชหายากนะครับ วันนี้จะมาแนะนำไม้ต่างประเทศ ที่ปลูกได้ดีในเมืองไทยนะครับ ที่นี่จังหวัด กาญจนบุรี อำเภอทองผาภูมินะครับ ผมจะปลูกแบบกึ่งดูแลนะครับ รดน้ำประมาณเดือนสองเดือนครั้งหนึ่ง ต้นแรก ที่จะแนะนำก็คือ ต้น ซิลิโคเต้ อันนี้เพิ่งลงปลูกครับวันที่ สิบเก้า มิถุนาหกสี่นะครับ ต้นกล้านี้ ในกระถางขยายกระถางใหญ่ไว้ เอ่อ ประมาณอายุประมาณ สามเดือนครับ ซิลิโคเต้นี่เป็นไม้ที่ทนแล้งมากโตไว แล้วก็ไม่ค่อยมีโรคแมลงรบกวนครับ ผมว่า อาจจะเป็นเพราะว่าใบมันมีขนมี หนา สักๆเหมือนใบสักเลย แล้วก็ ลำต้นนี้ก็เหมือนกับมีเสี้ยน กิ่งก้านนี่มีเสี้ยน มันก็จะไม่ค่อยมี แมลงอะไรมารบกวนเลยครับ คือ คือใบมัน มัน มันหยาบมากเลยครับเนี่ยใบ เห็นไหมครับมี เหมือนกับมีขนมีเสี้ยน นี่ครับ ต้นซิลิโคเต้ครับ ว่าโตไว อ่านี่ก็อีกนี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ อันนี้มันก็จะเอียงๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้ดามไว้ นะครับต้นไม้มันก็จะ ปรับสมดุลน้ำหนักของมันนี่พยายามแตก กิ่งเพื่อมาโน้ม ถ้าเราตั้งต้นให้ตรงก็ตรงนี้ก็จะเป็นลำต้น เดี๋ยวต้องเอาไม้มาดามครับเนี่ย ต้นนี้ก็จะเป็นพิงค์ไอวอรี่ อันนี้ก็เพิ่งปลูกครับเพิ่งปลูกเหมือนกัน ฝนเพิ่งลงไป พิงค์ไอวอรี่นี่เป็นไม้จากแอฟริกาก็เป็น เป็นไม้ป่าชนิดหนึ่งมีเนื้อไม้สีชมพู เป็นไม้จากแอฟริกานะครับ ไม้สีชมพูก็แปลกตามาก ต้นนี้ก็ อยู่ในกระถางน่าจะหลายเดือนแล้ว ก็จนจำไม่ได้น่าจะประมาณ เกือบเกือบปีเลยแหละครับ อันนี้คือต้นพิงค์ไอวอรี่นะครับ ส่วนต้นนี้นี่ก็เพิ่งลงปลูกเหมือนกัน ต้นนี้คือต้นสเน็กวูด สเน็กวูดนี่ ลงกระถางใหญ่ไว้ น่าจะเป็นไม้ที่โตเร็ว น่าจะเป็นไม้ที่โตเร็ว ใบมันก็จะสักๆมีขนขน เหมือนกับใบข่อย แล้วเอ่อต้นแต่อันนี้คือ เห็นเห็นไหมครับว่ามันมีการแตก กิ่งมาสองอัน เพราะว่ากิ่งมันหักครับ แล้วก็มีการแตกกิ่งใหม่ มาเป็นสองกิ่ง ถือว่าโตโตเร็วใช้ได้เลย อันนี้ก็น่าจะอายุประมาณสัก เจ็ดแปดเดือนได้แล้วครับ นี่เป็นกิ่งใหม่ของมันนะครับ ส่วนอันนี้คือ ต้นมาลูล่าครับ มาลูล่าเป็นไม้ผลจากแอฟริกา เอ่อ ที่เราเคยเห็น คลิปวิดีโอครับที่ว่าพวกช้างพวกลิงพวกสัตว์ป่ากวางไปกินผลใต้ต้นมาลูล่าแล้วก็ เมากัน อันนี้ก็คือต้นเนี่ยแหละครับ เป็นไม้ผลของแอฟริกา ซึ่งมันอาจจะมี ยีสต์หรืออะไรบางอย่างที่เวลาหล่นลงมาเวลามันสุกปุ๊บมันจะเปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นแอลกอฮอล์ พอเรากินปุ๊บก็ทำให้สัตว์เมา ผมก็จะลองดูครับ เผื่อมันมีผล เผื่อมาทำไวน์ได้ นี่มาลูล่า นั่นก็อีกต้นหนึ่ง คือ ถ้าเราหวังว่าเราจะเอาผลนี่ก็ต้องอาจจะต้นลองปลูก หลายๆต้น เพราะว่ามันจะได้มีการผสมพันธุ์กันข้ามต้นนะครับ ถ้ามีอีกผมก็จะเอามาปลูกอีก เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าว่าต้นตัวผู้ตัวเมียเราก็ เป็นผู้ชุดทดลองอะครับ เราเป็น ชุดทดลอง นะครับ ก็ มีเท่านี้ก่อนครับผม ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ